สวัสดีค่ะ มาดูของฝากน่าซื้อกันนะคะ ปี 2023 นี้ อันนี้จะเป็นขนมคุกกี้ชิโรโคบิโตะนะคะ จะเป็นโรงงานช็อกโกแลตที่ผลิตที่ฮอกไกโดเท่านั้น อันนี้ก็จะเป็นเลอเทานะคะ จะเป็นช็อกโกแลตสอดไส้สตรอเบอรี่กรอบค่ะ อร่อยมากค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นคุกกี้ คุกกี้อันนี้ก็จะเป็นแบบข้างในจะเป็นชีสนะคะ จะมีสองรส Fromage Milk นะคะ แล้วก็อันนี้หายากมากค่ะ เป็นมาม่าต้มยำกุ้งนะคะ เขาบอกว่าเครื่องแน่นมาก อร่อยกว่าที่ไทยนะคะ ตกกระป๋องละ 200 กว่าบาท ต่อไปนะคะก็จะเป็นโตเกียวบานาน่านะคะ ก็จะเป็นไส้กล้วยหน้าโดเรมอนอย่างนี้เลย น่ารักมากเลยค่ะ อันนี้ก็ประมาณ 1,200 1,300 เยนนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นพายโตเกียวบานาน่านะคะ ก็จะเป็นรูปพายแบบนี้เลย เป็นพายกรอบ น่าจะเป็นรสกล้วยนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเพียวช็อกโกแลตนะคะ Cream Milk and White เนาะ อันนี้ก็จะเป็นของ Royce from Hokkaido Japan เหมือนกันค่ะ นี่ อันนี้ก็จะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นสวนโอโดรินะคะ